โอ้โหดูศพกูดิ บิ๊กมึงตายแน่บิ๊ก กูกูเดินตามมึงอยู่อ่ะ กูเดินตามมึงอยู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
มากครับกว่าจะเล่นได้เนี่ย มาได้เดี๋ยวเชิญมาเดี๋ยวเชิญให้ เจอละ เฮ้อันนี้อันนี้ มา โอเครอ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  นี่เราทำอะไรวะ อืม อ๋อเราอยู่ที่โรงเรียนนี่ไงเห็นไหมมึงลองกดแผนที่ดู มึงอย่าไปโดนกัน เห็นปะ เราอยู่ที่โรงเรียน นะ ไปมึงเข้าไปเลย หนีอ๋อเหมือนเรา อ๋อ อุ๊ยความ ยากด้วย <laughs> ชิบหายแล้ว เธอได้แบตเหลือก้อนเดียวอ่ะ แต่นี่นี่นี่เปิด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  อ๋อนี่คือภารกิจ เอ่อแก้ puzzle หาเปิดประตู โอเคโอเคดีที่ยังเป็นภาษาไทยให้อ่ะ มันกระพริบไงเวลาเราหมดอันนี้น่าจะชั้นสามนะเปิดไม่ได้อะหากุญแจ น่าจะต้องหากุญแจนะเปิดได้ปะ แล้วนะลองหาชั้นนี้ก่อน โอ้บรรยากาศ อ่ะวิเข้าไปดิ เออ ดูดีๆนะมีหรือเปล่า เนี่ยมันดัก เก็บไม่ได้ฮะ เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยบิ๊ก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  เฮ้ย ไฟกระพริบเปล่ากูกูกดไฟเล่น ไปดีกว่าป่ะป่ะ มึงว่าเป็นผีอะไรวะผีผีโรงเรียนผีผีพะโล้งไหม ไม่มี เหมือนดักควายอ่ะ <laughs> เอาห้องไหนก่อนห้องนี้ก่อนเหรอ น้ำแล้วมึงจะปิดประตูทำไมเนี่ย ห้องน้ำ ไม่มีเปิดประตูไว้มีคนขี้นะ แล้วเอ้ยเปิดได้ เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีคนขี้ เฮ้ย ไม่มี เราเรายังเราเรายังยังไม่แก้อะไรได้ทุกอย่างเลยไงผีมันยังไม่ออกไงเราต้องแบบจับอะไรได้ได้สักอย่างหนึ่งก่อนมั้ง ไฟ เปิดได้ไม่มี ไม่มีเฮ้ย เหมือนไม่มีว่ะ นี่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  อะไรอ่ะ มึงหยิบดิ ไหนอะมึงมึงโชว์ดิ ชิบหาย <laughs> มึงไม่ได้ปิด ไหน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 ของมึงเป็นไงไหนไหนของมึง ยืดมาดิมึงยืดดิยืดแขนดิ อะไรอ่ะ โยนมันได้ปะ โอเคโอเค อ๋อฟิว ฟิว ไม่ฮะแล้วก็เอ้ยมึงมึงลองดูดิห้องห้องไฟอยู่ห้องไหน ห้องรักษาความปลอดภัยอยู่ห้องชั้นสอง อืมห้องเบเกอร์ ห้องล็อกเกอร์ไม่ใช่ห้องเรียนห้องความ กูว่าชั้น ชั้นสองอ่ะเขียนว่าห้องรักษาความปลอดภัยเห็นไหม <laughs> เฮ้ยตกเฮ้ยเฮ้ย พ่อมึงยืนอยู่เฮ้ย เอ้าแตก อ้าวโอ้โหกูกลายเป็นวิญญาณ <laughs> ไอ้เหี้ย เอามึงแตกเหรอ ไอ้เหี้ยก็ดี เจอมึงละ
กดเลยกดเลย <laughs> พี่ยคุณทาเลย มันเขียนว่าขออ่ะมันเปิดไปแล้ว
เออ
เอาโรงพยาบาลอ่ะ
อ่าที่เดิม
โรงพยาบาล อะไรอ่ะประตูบานอาจจะใช้กุญแจ <coughs> อะไรของมดวะไอ้สัตว์มึงจะเดินมาดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเหยียบแบนเลยโอ้ยสัตว์โคตรเชี่ยเลย
<laughs> เมื่อกี้เราเจอเราเราเจอฟิวในห้องน้ำนี่
เออ แปลว่าแปลว่าตอนนี้เราก็ต้องย้ายที่ไหมเพราะว่ามันเป็นที่
อ๋อ เราออกไป
จะเช็คก่อน
แล้วประตูขวาเราก็เจอห้องน้ำแล้ว แต่ตรงไปเจอประตูขวาเนี่ย แล้วเราอยู่ตรงรถสองเห็นไหม
เลี้ยวขวาเนาะ เออ อยู่ไหน
เอาไม่ใช่นี่เราออกมาทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องวิ่งไปทางซ้ายซ้ายมือ
เออเราอยู่ห้องผ่าตัด เราออกมาก็เจอหน่วยความดูแลเข้มข้น
อ่าใช่ ความยาก
โอ้ยความยากเลยเหรอ อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยกูเดินไปไหน บิ๊ก
ไป
ไป <laughs> เอ่อแป๊บนึง
ซ้ายหรือขวา
เราออกมาเราใช่ใช่อันนี้คือหน่วยรักษาความปลอดภัย
ขวาหรือซ้าย
เรานี่แล้วเราก็เลี้ยวขวาปะ
ไปไหน
ใช่ใช่เราเลี้ยวขวาแล้วเจอห้องน้ำ นี่นี่ขวานี่ขวานี่โอเคนี่นะเออเออ
ไปดิ
เออ ตรงไปด้วยนี่ขวานี่ใช่ป่าวะ ใช่ห้องอาบน้ำ
ใช่เหรอ
เออเนี่ยห้องอาบน้ำ
ใช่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 หาดิหาดิ
มึงหาดิ มันก็อาจจะไม่อยู่ที่เดิมอะแต่เรา อยากเจอในห้องน้ำอยากเจอผี
ไม่เจอว่ะไม่มีแล้ว
ไปดีกว่า ห้องนี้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 ห้องใหญ่ เวลาหนีผีหนีไงวะ
มีปะ ไม่มีว่ะ
เฮ้ยไม่มีเว้ย ไม่มี ไปดีกว่า
ไม่มีว่ะ
เอ่อ
มีเรือด้วย
เราไปห้องไหนอะ เราตรงไปอีกเราก็เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำสองอัน เราก็ออกประตูนี่เออเออ
เอาดิเดี๋ยวมาดิ
ตกใจหมด นี่นี่นี่โอ้ย แล้วก็
ทางไหนทางไหน
นี่นี่นี่อันนี้คือห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำอีกห้องหนึ่งโอ้ประตูล็อก
กูหามึงไม่เจอเดี๋ยวเจอแล้ว เดินไปเลยเดินไปเลยไหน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 
อ่า มันล็อกแล้วเราเข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน หูโคตรกว้างเลยฮะ
ไฟติดด้วย
นี่คืออะไรอะ bedroom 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 ห้องห้องห้องรวมเหรอ โอเคเออตัวมึงดึงกระพริบแล้วอะ
รวมแล้ว
หาหาดิหาดิ
ปกติ ตัวมึงก็กับพริบนี่ไม่มีวะ
ใช่เหรอ
เออ
อืม ไม่รู้อ่ะ
ดีแล้ว
หาของกัน
ตัวมึงไม่กับดี ไอ้วะ
<laughs> ตัวมึงก็ว้าเหมือนกันแหละ เน็ตเนี่ยเน็ตเน็ตดีเน็ตทู ไม่มีฮะ ไม่มี
ออกมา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  ออกมา
เออไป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 
ไม่มีไม่มี
แต่กูไม่ค่อยเห็นมึงวาร์ปนะก็วาร์ปแต่ไม่ได้วาร์ปมากถึงแบบ วาร์ปครึ่งครึ่งครึ่ง นี่ห้องอันนี้ห้องอาบน้ำ
อันนี้ห้องอะไรวะ
ห้องอะไรวะ
ห้อง ห้องให้คำปรึกษาสาม
เออห้องให้คำปรึกษา
เออ รอรถด้วย
เฮ้ยยางอ๋อเป็นไอ้นี่ปะไอ้หน้าปกว่าที่เราถือยางอ่ะ
เดี๋ยวรอรถ
<laughs> เนี่ยเหมือนเป้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนเป้เลยมึงถือยางไปเนี่ย เฮ้ยมียางนี้ต้องไป
ป่ะกูไม่ถือ
อู่รถนะ ไปอู่รถแรกไงเอออู่รถที่เรา
กูโยนไม่ได้โอเคเดี๋ยวละ
ตรงไป
กูโยนไปให้มึงแล้วอ่ะ
มามึง มึงมึงถือมามึงถือมาเดี๋ยวกูดูเอง
ถือดิ เหี้ยคนเหี้ย โยนขี้กูเหรอ
<laughs> โยนขี้อ่ะ
เดิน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 
เป็นหนึ่งนี่อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายฝั่งนู้นนะ
อ้าว เออเออเออ
เนี่ย
มึง โอเค
นี่ขวาอันนี้ซ้าย
เออเออเออแล้วตรงไปเออ
เดี๋ยวดิ
แล้วเจอประตูข้างหน้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่
ไปได้ไปได้
ห้องยังไม่โล่งจังเลยวะแล้วก็ อ๋อตรงไปเรื่อยๆเลย
ทำไมมัน
ตรงตรงมาตรงมาบิ๊ก
ฮะ
ตรงตรงมาตรงมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
นี่นี่ห้องประตูห้องประตูเนี่ยห้องห้องห้องที่มึงออกที่หลุดครั้งแรกอ่ะ โอเค หารถดิมีรถปะ เฮ้ยโรงรถมันต้องควรมีรถดิ
หาดิ มัน
ไม่มี
มันติดแบบ
<laughs> โรงรถไม่มีรถ
นี่นี่มัน มันมีรั้วอยู่อ่ะ แปลว่าแปลว่าเราอาจจะต้องไปหาห้องอะไรสักห้องหนึ่งไปหนึ่งหาก่อน ลงรถลงนี่ไงมันมีลงรถอัน อันที่สามอ่ะเห็นปะ เอิร์ธ
เออลองเออเออใช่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 ลงรถอันที่สามเดี๋ยวกูนำเองมึงถือมาแล้วตอนนี้เองอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหล
เออ
อยู่กับมึงไงเดินไปเลย
แล้วก็
<coughs> วิ่งตามอีกนะ
เออแล้วก็เลี้ยวใส่นี่
ไหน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 
เฮ้ยเอามึงเดินมาเออ
เอาเจอแล้วเจอ ไปดิตามไปดิ
เออเออเออ
ตามดิ เดี๋ยวเปิด
<laughs> ตัวเปิด
ทำไมไฟมันหนีวะเฮ้ยไฟหนี
ไอ้ เวลาผีมึงหลอกอะมึงมึงโยนโยนเอ้ยทำไมประตูเปิดวะ เข้าไปเสร็จแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมั้งใช่ป่าวะบอกไปดิเอ้าเปิดเลยเปิดเปิดเปิด เสร็จแล้วก็เลี้ยวเหรอ เลี้ยวเลี้ยวฝั่งนี้ป่าวะ ใช่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เฮ้ยเหมือนเราเคยมาแล้วนี่
ไปดิ วิ่งไปดิ
ห้องห้องในสุดนี่นี่นี่ โอเค
เช็คเลยเช็คเลยหาเลย
นี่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 รถเอ้ยมันมีตะข่ายตะข่ายไว้ว่าต้องมีรถด้วยรถออกอ่ะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มี จริงนี่ บิ๊กมึงตายแล้วบิ๊กมึงโยนยางทิ้งไว้ก่อนเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่มีอ่ะทำไมมันไม่มีวะ
เนี่ยยางยางยางอยู่เนี่ย
เออ
หยิบไปดิ
อ๋อ เออต้องไปทางไหนต่อนะ
กูเดิน ไปลงรถที่สองเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่ง
เราไปแล้วนี่ ลงรถเนี่ย
ลงรถที่สองเพราะว่าลงรถที่สองยังยังไม่ไปไง
นั้น นั้นเราไปเบ bedroom ดีกว่านี่นี่นี่ห้องห้องโถงใหญ่ โอเคนี่ห้องเอ้ยเอ้ย ทำไมมันกระพริบอ่ะเฮ้ย
ไอ้ก็ตายแล้ววันนะบ๊ายบาย
ไอ้บิ๊กเอ้ยมึงชุบได้บิ๊กชุบได้เออเออมึงมึงโยนยางทิ้งก่อน <laughs> มึงโยนทิ้งไปก่อน เออน่าจะชุบได้นะเร็วๆชุบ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  ชุบได้ปะ
มันมันเขียนว่าต้องใช้ยา
เอ้า <laughs> ไม่กูกูก็กลายเป็นปุ๋ย
แล้วก็
อ๋อเวลาผีมามันจะกระพริบโอ้โหดูศพกูดิ บิ๊กมึงตายแน่บิ๊ก กูกูเดินตามมึงอยู่อ่ะ กูเดินตามมึงอยู่อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึง <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นผีมึงลอยมาด้วย มันลอยเกาะคอมึงอ่ะ